ไม่กลัวผู้ชายเจ้าชู้ ย้อนสัมภาษณ์ไฮโซโบสาวที่เคยมีข่าวกับอ๊อฟศุภณัฐ หลังมีโมเมนต์สนิทสนมกันเผยความสัมพันธ์คือเพื่อนเริ่มต้นคุยหลายเดือนไม่โฟกัส อดีตข่าวเจ้าชู้ เรื่องราวความรักของนักร้องหนุ่มเสียงดีอ๊อฟศุภณัฐกลายมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง โดยชาวเน็ตต่างพากันให้ความสนใจและขุดค้นว่าตอนนี้ออฟกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ซึ่งก็มีคนย้อนไปดูบทสัมภาษณ์ของไฮโซโบไฮโซสาวที่มีข่าวกับออฟหลังมีคนแชร์ภาพและโมเมนต์ของทั้งคู่ที่ดูสนิทสนมกัน จนคนชี้เป้าว่าเป็นตัวจริง ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถานะว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันยังคุยกันในฐานะเพื่อนอยู่ โดยรู้จักจากการที่กลุ่มเพื่อนๆจัดทริปเลยได้ไปเที่ยวและมีโอกาสได้เจอกันถามว่าเขาจีบไหม ต้องฝากพี่ๆไปถามเขาหน่อยฝ่ายชายเขาน่ารักดีคุยสนุกก็ขอศึกษาเป็นเพื่อนกันไปก่อนเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเลยอยากดูๆไปก่อนรู้จักเขามาหลายเดือนแล้ว เมื่อถูกถามว่ากังวลไหม ก็ไม่ส่วนข่าวของฝ่ายชายที่ผ่านมาก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูบ้าง ยังไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ เพราะเป็นเพื่อนกันไปก่อนมองว่าเป็นอดีต ไม่ได้โฟกัสตรงนั้น เขาก็ take care ดูแลดีข่าวเจ้าชู้เขาไม่เคยเจ้าชู้ให้ตนเห็นตนก็ไม่กลัวผู้ชายเจ้าชู้มีวิธีในแบบของเรา ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนเพื่อนทุกคนก็เชียร์แต่ขอดูก่อนแล้ว กันก็แอบกลัวอยู่ ยังไม่อยากโฟกัส ไม่อยากให้ใครมองว่าเขาเพิ่งมีข่าวไปแล้ว เราเป็นคนเข้ามาในตอนนั้นเราก็เป็นเพื่อนกันไปก่อน ต้องใช้เวลาคงอีกนานคุยคุยไปก่อนสักปีหนึ่งตอนนี้คุยกันมาประมาณสี่เดือน ยังไม่ได้ไปที่บ้านเขาแต่ก็มีโอกาสเจอคุณแม่บ้างแล้ว